กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง ถามกันมาเยอะเหลือเกิน รถโฟมาเมื่อไหร่ รถโฟมีไหมเข้ามาหรือเปล่า มาแล้วครับสตาร์ด้า สีแดงเทานะครับตัวนี้สีแดงเทา จดปี สองห้าสี่สี่ ใช้กันยาวๆนะครับผมภาษีหมด สองห้าหกเจ็ด นะครับตัวนี้ภาษีหมด สองห้าหกเจ็ด ใช้กันยาวๆ ก็เล่มทะเบียนชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครับครบหมดแล้วได้มาหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี สภาพสีข้างนอกผมก็ว่าพอได้ครับพอได้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพภายนอกนะ สวยนะครับส่วนยางเนี่ยใช้กันยาวๆนะครับ เนี่ยยาง ใช้กันยาวๆเลยทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยครับใช้กันยาวๆดอกยาง เพิ่งได้เข้ามาใหม่ๆครับสดๆร้อนๆเลยสตาร์ด้าโฟผมผมถ้าถามว่าถ้ารถโฟผมจะชอบสตาร์ด้านะสตาร์ด้าใช้ดีเป็นอะไรที่ใช้ดีครับใช้ดีมาก เนี่ยรถสตาร์ด้าใช้ดีครับ เนี่ยข้างหน้าไฟตาแมงยังจับเลยวะปุดปาแต่วะ ไฟตาสวยมากนะครับสวยมากผมขับมา อู้ หกร้อยโลเลยนะครับเนี่ย หกร้อยโลทั้งขาไปขากลับรวมกันนะครับหกร้อยโลสตาร์ด้า ดูรอบนอกก่อนครับ ยางนี่ใช้กันยาวๆนะครับเป็นดุมโฟ นี่ยางใช้กันยาวๆเลยนี่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับนี่ดุมโฟสตาร์ด้า คันนี้สวยครับสวย ผมได้เข้ามาผมยังว่าสวยเลย เดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี คันนี้นะครับดูรอบนอกก่อน ข้างหน้าผมให้ดูคร่าวๆแล้วนะข้างหน้าคร่าวๆแล้วครับ ข้างหน้าเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน ข้างหน้าน่ะสวย สวยครับ อย่างสวยเลย ข้างหน้านี่ มีตะขอตัวเกี่ยวลากด้วยเนี่ยตะขอตัวล่างตัวเกี่ยวลากด้วย สวยครับใครจะไปสายแคมปิ้งเข้าป่าขึ้นภูขึ้นอะไรผมว่าใช้งานนะคุ้มสตาร์ด้านะคุ้ม เครื่องตัวนี้เป็น สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ สี่ เอ็ม สี่สิบ ภาษีเนี่ยผมดูให้ดีอย่างดีแล้ว สองห้าหกเจ็ดครับใช้กันยาวๆเลยเล่มชุดโอนครบทุกอย่างครบอยู่กับผมหมด ครบหมด สีรอบนอก ก็โอเคครับสีรอบนอกโอเค กระบะเป็นกระบะใส่แม็กไลเนอร์นะครับอย่างดีนี่มีตัวเหล็กลากก็ด้วย นี่เหล็กรองนี่เหล็กรองหัวให้ด้วย เหล็กรองหัว สวยครับสวยถือว่าสวยเลยแหละสตาร์ด้าคันนี้ นี่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายอย่างจ้าบครับฝั่งซ้ายอย่างจ้าบฝั่งขวา ไฟท้ายดีนะครับกระบะมีมีรอยสีเปิดหน่อยเดียวครับหน่อยเดียวครับตรงเนี้ย กับตรงนี้ ตรงนี้ครับ แต่ไฟท้ายแตกนะครับนี่ไฟท้ายแตกตรงนี้ นี่ไฟท้ายมีรอยหน่อยเดียวครับตรงนี้แค่หน่อยเดียว นี่เหล็กลากมาพร้อมเลยต่อเหล็กลากมาด้วยสตาร์ด้าตอนเดียวรถคันนี้ใช้งานโอ้อย่างดีเลยว่ะ ยางใช้กันยาวๆเลยครับผมขับมาการันตีให้เกียร์โฟเกียร์อะไรเข้าอย่างดีเลยแหละผมขับมาเองเนี่ย สวย ภายในนี่อย่างสวยเลยนะภายใน นัว ครั้งเดียวจึ้งจ้างเลยอะคิดดู ครั้งเดียวเลยนะครับเนี่ยสตาร์ด้า ดูครับภายในสภาพภายใน โอ้โหดูเบาะเกียร์โฟนะครับ เป็นเกียร์โฟ อย่างดีเลยนะคันเนี่ย เวลาเหยียบเร่ง เข็มไมล์วัดรอบอะไรขึ้นหมดนะครับผมเช็คกันแล้ว เข็มไมล์วัดรอบขึ้นหมดทุกอย่าง เช็คให้หมดแล้วครับ แอร์นี่ แอร์เย็น บ่เย็นธรรมดา ให้ห้าเย็นแอร์เย็นครับ นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับทีเด็ด ปั๊บ ฟับ นี่ทีเด็ดเห็นไหมครับ ดีครับ ระบบเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้า ปรับข้างทั้งสองบานซ้ายขวากระจกไฟฟ้าสตาร์ด้า ดีครับตัวนี้เครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ สตาร์ด้ากำลังลูกค้าท่านใดที่หาใช้งานอยู่ผมก็ว่าเป็นรถที่โอเคครับน่าใช้เดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่ ซับซ้ายขวาสวยนะครับซับซ้ายขวาอย่างสวยเลย ซับซ้ายขวานะครับสวยหมด ซับซ้ายซับขวา คอนโซลกลางสวย คอนโซลตรงกลางอะสวยสวยมากครับ นี่ซับซ้ายซับซ้ายก็สวยไหมครับ นี่เบาะหลัง เบาะหลังไม่ขาดนะครับเบาะหลังไม่ขาด เบาะหลังไม่ขาด นี่ครับ ด้านข้าง ด้านข้าง แต่ว่าเบาะคนนั่งมีหน่อยนึงครับมีหน่อยนึงเป็นแบบปรับข้างเลยนะเนี่ย ปรับข้างตรงนี้เลย ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่ปรับเบาะ เปิดถังน้ำมันตรงนี้ครับ อู้แอร์ยังเย็นเลยวะ ไฟออกหมดทุกดวงนะครับไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวออกหมดสตาร์ด้า ใครกำลังหาใช้งานอยู่ดีเลยนะครับตัวนี้สตาร์ด้ารถแคป แล้วเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่ สายแคมปิ้งห้ามพลาดนะแคมปิ้งอ่ะเห็นถามกันมาเยอะแล้วรถโฟเข้ามาเมื่อไหร่รถโฟเข้ามาตอนไหนห้ามพลาดเลย สวยครับตัวนี้สวยยกเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี เลยครับ ผมได้มาแต่ก็อยากใช้เองเดี๋ยวคิดถึง เอฟ ซี ไว้ก่อนแบ่งปันดีกว่า แป๊บนึงนะครับ เครื่องเครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ สี่ เอ็ม สี่สิบ ผมให้ทุกอย่างนะตัวนี้เป็น power นะครับเป็น power แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ได้นะครับลูกค้าได้ไปพร้อมขับใช้งานเลยเอกสารชุดโอนครบอยู่กับผมหมด ค้าขายต้องชัดเจนครับบอกลูกค้าชัดเจนตัวไหนดีไม่ดีบอกลูกค้าครับ ต้องชัดเจน ผมมาลงก่อนเพื่อแจ้งราคานะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี เลยตัวนี้ นี่ ป๊าด หัวตะเด็งงามๆเขามากกับเทียนี่แหละครับ เบิ้งสภาพรถข้างนอกนี่ ผมว่ายังจ้าบอะ เอาอย่างนี้ ถ้าผมเปิดแพงโทรมาต่อผมลดทุกราคา ผมจะแจ้งราคาเลยนะครับให้ไวเลยนะ เอาให้ไว ถูกใจจัดส่งถึงที่ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมจัดส่งได้หมดนะครับ จัดส่งได้หมดสตาร่ารถแคปตอนนี้ จดปีสองห้าสี่สี่ภาษีหมด สองห้าหกเจ็ดใช้ต่อยาวๆถึงปีหน้าเลย ไม่ต้องต่อภาษีเลยครับ เล่มชุดโอนทะเบียนทุกอย่างอยู่กับผม ใครจะเอาคันนี้นะครับ เอาราคานี้เลยนะ เอาราคาแบ่งปัน เอฟ ซี เลยนะครับ สภาพนี้นะ แอร์เย็น รถขับดีอ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถเลย ผมขับมาหกร้อยกว่าโลอ่ะ คิดดู ทั้งขาไปขากลับถึงร้านผมเนี่ยหกร้อยกว่าโล ถ้าลูกค้าจะเอานะ ถ้าแพงต่อรองผม ผมลดให้ทุกราคา นะครับ ขอแค่โทรมาหากัน ผมวางรับสายเมื่อเมื่อลูกค้าจะเอาอะ ราคาจะเอาแทมแทม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ อ่า สภาพเนี้ยยังสวยอ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท นี่ เป็นไงครับ สตาร์ด้ารถแคป ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผม เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ขอให้ลูกค้าที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยเงินทอง ทำอะไรก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขาเด้อครับเด้อร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับเด้อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ